สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหูฟังชิคชิคมาแนะนำให้ทุกๆคนได้ดูกันครับ และหูฟังนั้นก็คือ อาร์ เอ็กซ์ วัน หูฟัง อาร์ เอ็กซ์ วัน ออกแบบมาให้เหมาะกับทุกอุปกรณ์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ โน้ตบุ๊ก พี เอส ไฟว์ Xbox หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถเสียบกับแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรได้ แต่ถ้าไม่มีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตร ก็สามารถใช้หัวแปลงเป็น Lightning ได้เหมือนกัน หูฟัง อาร์ เอ็กซ์ วัน เหมาะกับการดูหนังฟังเพลง หรือจะเล่นเกมก็ดีมากๆ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม สีครับ สีแดง สีเขียว สีดำ และที่สำคัญเลยก็คือหูฟัง อาร์ เอ็กซ์ วัน มีไมโครโฟน สอง ตัวครับ ตัวแรกเป็นแบบที่ติดกับหูฟังทั่วๆไป แบบนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นแบบนี้ครับ อ่า เป็นไมค์ที่เอามาต่อเพิ่มได้ เหมาะมากๆที่จะไปใช้ตอนเล่นเกม หูฟัง อาร์ เอ็กซ์ วัน อันนี้เนี่ย มีประกันให้ หนึ่ง ปีครับ ราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท และสำหรับ เอฟ ซี ช่อง Chic Magic ลดไปเลยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่แอป Shopee ของดีๆแบบนี้ห้ามพลาด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ